ผัดไทยเนี่ยเป็นเมนูยอดนิยม แล้วก็เป็นที่รู้จักในทั่วโลก ในเรื่องของรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของความอร่อย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการจะบริโภคได้เนี่ยก็ต้องไปที่ร้านจันก็เลยมีแนวคิดที่ว่าอยากจะทำผัดไทยให้ทุกคนบนโลกใบนี้ไม่ต้องมีทักษะพิเศษ ก็สามารถที่จะทำผัดไทยเองได้ที่บ้าน โดยที่รสชาติเนี่ยเหมือนกับมีเชฟมาปรุงให้ทานหรือเราไปทานที่ร้านอาหาร สวัสดีค่ะ แจงพรพิไลผู้สร้างสรรค์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ผัดไทยกึ่งสำเร็จรูปเพื่อสุขภาพค่ะ ตัวผัดไทยเรานะคะ ส่วนประกอบของเรามีสองส่วน ก็คือจะมีเส้นกับน้ำซอส จุดเด่นของเส้นที่แตกต่างจากคนอื่นของเรานะคะ เราก็ใช้เป็นข้าวกขสี่สิบสาม ซึ่งข้าวกขสี่สิบสามเนี่ยก็ได้รับผลการวิจัยแล้วว่าให้น้ำตาลที่ค่อนข้างจะต่ำ ผู้ป่วยเบาหวาน หรือผู้ที่รักษาสุขภาพเนี่ยก็จะเหมาะมากๆในการทานตัวนี้ นอกจากเส้นธรรมดาแล้วเนี่ยนะคะ เรายังมีเส้นที่ผสมสมุนไพรเข้าไป ก็คือเป็นสีที่ได้จากดอกอัญชัน สีที่ได้จากดอกคำฝอย แล้วก็สีที่ได้จากคะน้า น้ำซอสของเราเนี่ยนะคะ ก็ทำจากมะขาม เป็นมะขามเปียกเนี่ยคัดคุณภาพอย่างดี แล้วก็เป็นน้ำตาลมะพร้าว มีเกลือ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของคอเลสเตอรอลเนี่ยของเรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำซอสผัดไทยของเราเนี่ยจะมีความพิเศษกว่าคนอื่นตรงที่ว่าสามารถที่จะ apply เมนูได้อีกหลายเมนู เพียงแค่เส้นกับน้ำซอสของเราเนี่ยแหละค่ะนำเครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็น้ำพริกเผา คุณมีแค่เครื่องต้มยำเพิ่มมาแค่นี้ค่ะ คุณสามารถที่จะมีผัดไทยต้มยำที่แสนอร่อยได้แล้ว ตอนนี้สินค้าที่เป็นตัวผัดไทยเรานะคะ ส่งไปในหลาย ๆ ประเทศ อย่างเอเชียเนี่ยก็จะมีทั้งจีน อินเดีย พม่า แล้วก็ลาว แล้วก็เวียดนาม ในส่วนของยุโรปในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเรามีตัวแทนอยู่ที่นั่นแล้ว ในการที่เราจะส่งออกสินค้าเนี่ยนะคะไปยังประเทศต่าง ๆ เนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ย shelf life หรืออายุของอาหารเนี่ยจะต้องอยู่ได้มากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป แล้วก็มีผลตรวจจากหน่วยงานที่ทั่วโลกให้การยอมรับว่าเราเนี่ยมีมาตรฐานตรงนี้ คุณภาพต้องดี ราคาต้องดี แล้วก็น้ำหนักเนี่ยในการที่เราจะขนส่งโลจิสติกเนี่ยต้องพยายามทำให้สินค้าเราเนี่ยมีน้ำหนักที่เบาเพื่อง่ายต่อการขนส่ง สิ่งที่เราทำเนี่ยเราต้องการจะส่งต่อวัฒนธรรมของเราเนี่ยโดยผ่านวัฒนธรรมการกิน โดยที่ต้องการให้ชาวต่างชาติรู้ในเรื่องของรสชาติของผัดไทยแท้ๆ original ที่อร่อยจากเมืองไทยโดยที่คุณก็สามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวคุณเองที่บ้าน